สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
สวยแปลกตาขึ้นมาเลยสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างตั้กบงกชที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปลี่ยนลุคตัดผมสั้นจนใครเห็นก็ต้องทักพร้อมกับการแต่งตัวที่ดูเท่ๆขึ้นด้วยอย่างภาพที่ตั๊กถ่ายรูปคู่กับน้องข้าวหอมลูกชายสุดที่รักที่ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วและคุณแม่ที่ดูสวยสาวและยิ่งตัดผมสั้นก็ยิ่งเหมือนพี่สาวกับน้องชายขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมลุคนี้ของตั้กบงกชกันเยอะมากเช่นทรงนี้เด็กมากคิดว่าวัยรุ่นอายุ 17 ผมสั้นน่ารักมากสวยน่ารักหน้าเด็กมากค่ะคุณตั๊กและงานนี้ดูเหมือนว่าตั้กบงกชจะติดใจผมสั้นซะแล้ววงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆเพราะว่าล่าสุดก็ได้ไปตัดสั้นเพิ่มมาอีกพร้อมกับโพสต์คลิปแคปชั่นไว้ว่าผมสั้นสบายดีเนอร์เลยตัดอีกนิดน่ารักเด็กสุดๆไปเลยค่ะ